สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นอันนี้นะจะเอ่อ เอ่ออะไรนะ เรียกว่า จระเข้งับมือนะ แต่ว่าอันนี้มีตัว ก็มาเล่นกันนะเล่นตามพี่มิวพี่มิวเล่นเราก็เล่น ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ใช่ฟิต เหรอ นั่นนี่คืออะไร อุ้ยตรงนี้เพียบเลย แต่เร็วมากเงินอะ โอ้ได้ตั้งสองพันกว่า อัน ขึ้นมาดูอันนี้อีกทีหนึ่งมาปั๊บปั๊บปั๊บ อืม โอ้ยมาแย่งเหรียญนี่ว่ะ
ขอโทษผมพอดีมองทางโน้น ไม่ไม่ผมกำลังมองทางโน้นอยู่ผมจะเข้าจอดตรงนี้ขอโทษที ไม่ได้มอง กูไม่ได้มอง
คนฟ้า
อะไร
คนเคนคน
มันทำอะไร
เฮ้ยพี่พอด
อะไร
หลีเสียง เฮ้ย หลีเสียงจะเปิดเสียงดังทำไม แป๊บนึงนะ มาเล่นกันต่อ
ไม่หรอ
คืออะไรอ่ะ to make money อะไรอ่ะอันนี้
<laughs> นี่แหละครับ อย่างที่อากูบอกเนี่ยขนาดกู
โอ้ เอ้ยอ้าวพี่
มองข้างหน้าไม่ได้มอง ในซอย มันออกมาพอดีเห็นพอดีเลย ที่เขาใส่โตนิดมันลงล้อ
พี่มาแล้ว อาจิว่าไง อ่าว่าไง ว่า ไง เอ้ย งองูได้ งองูได้งองูได้ ไงว่าไง
เขามองขวา
เก็บเหรียญกันเก็บเหรียญเก็บเหรียญมา
ใช่
รักนะ จ้า เออ รักเพื่อนสาวมีเพื่อนสาวเองจ้า
เขาก็เล่นไงนอก โทษที ไม่ได้มา
อ้าวไม่ได้พิมพ์ทันละพิมพ์ไม่ พิมพ์ไม่ทัน เอานี้ก็ได้อืม น้ำมัน เลือกข้างๆก็ได้เออ จะตายไหมเอาตรงนี้ก็ได้ เข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป ฮิฮิฮิอ่า อูอูอูเอเอเอ ตรงนี้ก็ได้ นะอัดคลิปอยู่นะ เอออัดคลิปอยู่นะ บอกเพื่อนอัดบอกพี่เขานี่พี่นะนี่พี่ เนี่ยคนนี้พี่นะอยู่ข้างหน้าเนี่ยอัดคลิปอยู่นะ เอาเป็นตรงนี้ก็ได้ตรงกลางเลยเนี่ย อืมเอาตรงนี้ก็ได้ อืม โอเค โอเคห้าสิบห้าใจ เย้ ดวงดีอยู่นะ เราดวงดีอยู่นะ เราจะเดินได้ไหมอ่ะเอาเอาซี่ซี่นี้บ้างก็ได้ ตายแน่เรา ตายแน่ๆอยากเป็นคน อย่างนี้ อะไรอ่ะ โอ้ยพี่ไม่ ค่ะ ได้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 ค่ะ ไม่ ไม่ มัมบดแมงไหมไหม เดี๋ยวดูให้ ตายแล้ว เมื่อกี้มีคนขอชื่อช่อง เมื่อกี้ใครขอชื่อช่องนะคะ ริม อันจะละริมหายใจถ้าจะจะไม่ดี ไม่เจ็บใจ นะคะใครขออ่ะ ไม่รู้เราไม่ขอตะคนที่ตายแล้วค่ะ อ๋อ อีเรา ขอทั้งสองคนเลยเหรอ อ๋อ ฮึบตายไหมตายไหม เราตาย อ๋อขอคนที่มีตัวอีขึ้นเหรอคะ ขอเลือกก่อน เบคอนค่ะ ใครขอ อ่าอ่านี่นี่อ่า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 เลือกให้ละอ่าอ่าอ่า ตายไหมอ่ะ ตายแหละนั่น ไม่
เออไม่ได้เป็นแล้วนะ
ไม่ เดี๋ยว
ชาตินะ
แป๊บนึงนะ ใครที่ขอช่องเดี๋ยวจดชื่อช่องไว้ให้ ไว้ให้ มีเรามีสองช่อง มีสองช่อง ไอ้ฮิฮิไอ้ฮิฮิ ไอ้อะ ไอ้อะอะ ขอช่องหน่อย คนขอช่อง E A อันนั้นใช่ไหม E N E เออ ขับล็อบบี้ดีไหมอะ อะไรอะ ขอลองเล่น โปรดรับแอดด้วยค่ะ รับโปรดรับแอดด้วย เดี๋ยวขอออกก่อนนะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เราต้องแบบ เพราะว่า เราอาจจะไปจดชื่อช่องให้เขา แล้วเราอ่ะมันต้องปิดเครื่องไงแล้วมัน เออ